เส้นทางสีแดงวันเสาร์ที่ 28 พฤษภาคม พวกเราเดินทางออกจาก อำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์มุ่งหน้า จังหวัดแพร่ ขณะนี้น่าจะเป็นเวลาประมาณ 12.00 น.นะครับพวกเรากำลังปั่นจักรยานขึ้น ภูเขาแห่งหนึ่งนะฮะที่อยู่ ระหว่าง อุตรดิตถ์กับแพร่ พวกเราเสร็จสิ้นภารกิจ ครึ่งแรกของการเดินทางในภาค ตะวันออกแล้วก็ภาคอีสานแล้วก็ ในอีกครึ่ง ของการเดินทางที่เหลือคืออีก 21 วันข้างหน้า และระยะทางอีกประมาณ 1,800 กิโลนะฮะ ก็จะเป็นภารกิจในภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกแล้วก็3จังหวัดภาคใต้ก็คือเพชรบุรีประจวบชุมพร ภารกิจหลักของ ครึ่งหลัง ก็น่าจะอยู่ที่ ไป เยี่ยมเยียนแล้วก็ให้กำลังใจสถานีวิทยุของคนเสื้อแดงที่เพิ่งจะเปิดเมื่อต้นเดือนพฤษภาที่ผ่านมานะฮะที่จังหวัดเชียงราย แล้วก็หลังจากนั้นก็จะไป เยี่ยมเยียนผู้ต้องขัง ในเรือนจำกลางจังหวัดเชียงใหม่อีก7คนนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็ ล่องใต้ นะฮะเข้าสู่ภาคกลางแล้วก็ภาคใต้ สภาพทั่วไป ของกิจกรรมนะฮะ ครึ่งแรกประสบความสำเร็จด้วยดี พวกเราได้ เยี่ยมเยียนผู้ได้รับผลกระทบ จากการชุมนุม ตามที่ ครบถ้วนตามที่พวกเรากำหนดไว้ในการเดินทางและได้เยี่ยมเยียน ผู้ได้รับผลกระทบจากการชุมนุมรายอื่น นอกเหนือจากที่กำหนดไว้แล้วก็ได้ถ่ายคลิป วิดีโอ ไปเผยแพร่ลงใน YouTube แล้วก็ใน Facebook ของผม จำนวนของนักปั่น หลังจากที่พวกเรา กลับจากหนองคายนะฮะก็จะเหลือเพียงแค่2คน ก็คือมีผมกับคุณลุงปรีชาคุณลุงแดนขอโทษ ซึ่ง คาดหมายว่าหลังจากที่พวกเรา เดินทางถึงเชียงใหม่ ก็น่าจะมีนักปั่นนะฮะที่จะมาปั่น ร่วมนะฮะ เพิ่มมากขึ้น นะอาจจะเป็นการปั่นเพียงระยะสั้นๆก็ตาม นะฮะ สภาพร่างกายของพวกเรายัง คงแข็งแรงดีนะฮะ ไม่เจ็บไม่ไข้ สาเหตุหนึ่งก็เนื่องมาจากว่าเราพยายามที่จะทานอาหาร ที่มีประโยชน์ นะฮะแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะฮะวันหนึ่งประมาณ7 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องไม่เครียด เพราะความเครียดมันจะเป็นตัวทำลายกิจกรรม ยังมีความเชื่อมั่น ว่า ภารกิจในโครงการนี้จะสำเร็จ ครบถ้วนนะฮะถึงแม้ว่าจะมีจำนวนนักปั่นไม่มากก็ตามนะฮะแต่ว่าขวัญและกำลังใจก็ยังมีอยู่ เช่นเดียวกับ กำลังใจที่พวกเราได้รับตลอดทาง และ มีพี่น้องแสดงออกมา ทำกิจกรรมร่วมกับเราแทบจะทุกจังหวัด นะฮะ